สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการติดตั้ง Driver Printer อีกสักรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Printer ขนาด A3 นะครับชื่อรุ่นว่า HP นะครับ Laserjet Pro MFP M435nw นะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะครับ สามารถติดตั้งได้ทั้งผ่านสาย USB และก็ผ่านทั้ง Network และก็ผ่าน Wi-Fi นะครับ แต่สำหรับการสาธิตวันนี้นะครับ ผมจะเป็นการสาธิตการติดตั้งผ่าน USB นะครับ ระหว่างนี้นะครับ ผมยังไม่เสียบสาย USB ของเครื่องปริ้นนะครับ เข้ายังตัว คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่ใช้งานนะครับ เพื่อ ป้องกันการชนกันของ driver ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับนะ เปิด Google Chrome นะครับ หรือเว็บเบราว์เซอร์อื่นๆก็ได้นะครับ จากนั้น search หานะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปเลยครับ M435NW นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า driver เพิ่มเติมอีกสักนิดนะครับ กด Enter ครับ นะเมื่อเจอ นะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้ท่านสังเกตเว็บไซต์ นะจากเว็บไซต์ของ HP โดยตรงนะครับ กดเลือกได้เลยครับ นะผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ ท่านก็จะเจอกับ นะหน้านี้นะครับ นะ สำหรับหน้านี้นะครับ บอกว่าขณะนี้นะฮะเจอเป็นระบบปฏิบัติการเป็น Windows 10 64 บิต นะฮะแต่ที่ใช้อยู่นะฮะเป็น Windows 11 เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันดูนะครับ ว่ายังมี driver ชุดนี้อยู่หรือเปล่า นะครับ ผมเปลี่ยนนะครับ โอเค เมื่อทดลองนะครับ ปรากฏว่าไม่มี driver นะครับ แสดงว่ามีความเป็นไปได้นะครับ ว่าถ้าเสียบสาย USB แล้วก็ ใช้งานได้นะ แต่ผมไม่ลองนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าควรดาวน์โหลดนะฮะ ในที่นี้เป็น Windows 11 ก็จริง แต่ผมจะลองดาวน์โหลดเป็น Windows 10 64 บิตนะครับ เพราะเนื่องจากว่าผมต้องการที่จะใช้ซอฟต์แวร์ มาด้วยนะฮะ ซอฟต์แวร์ที่ติดมาด้วยนะครับ ในที่นี้นะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ นะฮะ Full Software and Driver นะครับ ผมทดลองมาหลายเครื่องแล้วนะครับ การที่เปลี่ยนจาก Windows 11 มาใช้ Driver ของ Windows 10 นะฮะ ใช้งานได้ครับ นะฮะโอเค เดี๋ยวมาดาวน์โหลดกันเลย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ มุมทางด้านขวาบน เราก็กดเปิดขึ้นมาเลยครับ คลิกนะครับ มันก็จะทำการ คลายไฟล์ที่บีบอัดเอาไว้ออกมานะครับ ขั้นตอนนี้รอสักครู่นะครับ กดถัดไปครับ กดยอมรับนะครับ ผมไม่ส่งรายงานนะครับ กดยอมรับจะส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้นะครับ กดถัดไป กดถัดไปได้เลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นการเลือกนะครับว่าจะเป็นการเชื่อมต่อประเภทไหนนะครับ ในที่นี้ก็จะมี USB นะครับ เครือข่ายนะครับ แล้วก็เชื่อมแบบไร้สายนะครับ ในนี้ในลักษณะของครั้งแรกนะครับ นะก็คล้ายกันกับการตั้งค่าที่ตัวเครื่องนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ผมเลือกเป็น USB นะครับ ผมก็กดถัดไป ขั้นตอนนี้นะครับให้เสียบสาย USB เมื่อเสียบสายนะครับ มันก็จะ ขึ้นข้อความนะครับว่า ตรวจพบ ขั้นตอนนี้เรารอ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นการติดตั้งซอฟต์แวร์ เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับในหน้านี้นะครับ มันก็จะบอกว่าตั้งค่าเป็นเครื่องเริ่มต้นไหมนะครับ แล้วก็พิมพ์หน้าทดสอบไหมนะครับ ผม ไม่เลือกนะครับ ผมไม่เลือก ถ้าเป็นการเลือกนะครับ ก็ มันก็จะพิมพ์หน้าทดสอบมาออกมาให้1แผ่นนะครับ ถ้าตั้งเป็นเครื่องเริ่มต้นนะครับ เวลาเราสั่งปริ้นจาก โปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ มันจะเห็นปรินเตอร์เครื่องนี้เป็นเครื่องแรกนะฮะ ถ้าท่านไม่ต้องการท่านก็เอาเครื่องหมาย ถูกออก นะครับ ผมก็กดถัดไปนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ผม ไม่เชื่อมนะครับผมก็เอาเครื่องหมายถูกออกกดเสร็จ เรียบร้อยนะครับการติดตั้ง driver นะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบนะครับว่ามี driver รุ่นนี้ เกิดขึ้นแล้วหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราสังเกตด้วยตานะครับนี่คือซอฟต์แวร์ที่ให้มาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสแกนนะครับ นะลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเคนะ สแกน ทดลองสแกนดูนะครับ โอเคเสียงสแกนทำงานนะครับแสดงว่าใช้งานได้ โอเคอันนี้เป็นไฟล์ A3 นะครับ เราเสร็จแล้วเราก็กด save นะครับ อันนี้ผมไม่ save นะครับเป็นการสาธิตโอเคมาดูว่า สั่งปริ้นได้ไหมนะครับเราก็ กดที่ Search นะครับแล้วพิมพ์คำว่า print เข้าไปเลยครับ Printer and Scan นะครับท่านคลิกเข้าไป โอเคมาแล้วนะครับในส่วนนี้นะครับแสดงว่าปกตินะครับสามารถใช้งานได้ นะครับ โอเคมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้ง driver นะครับให้กับเจ้าตัว printer Laserjet Pro MFP M435nw นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดถูกใจนะครับให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ